อ่านะคะ งานลอยกระทงปีนี้ฝนไม่ใช่เป็นอุปสรรคนะคะทุกคน เอออิชิน้องเจเจ อาป้ามาลี อ่า งานลอยกระทงนะคะ 今天带姐姐阿姨来ลอยกระทง อ่า拍วิดีโอ可以吗？เอ้ย啊，带去妈妈拍วิดีโอ好多人 OK 我来我来我啊我来啊นี่我我我นะ我帮啊我帮你นะ <laughs> 慢慢来慢慢来。啊，小心点。
มันไปแล้ว มันไปแล้ว
โอเคโอเค
เออเรียวเลงเร็ว ลอยแล้วน้องลอยแล้ว มาเร็วเกมเร็วเลยพี่น้อง
เอ๊เจอแล้ว
มาสั่งนี่สั่งนู่นเทศรถไม่ได้เลยน้อง
你好，大家。今天我们送你们去กระบี่玩呢，啊，开心的，OK。แล้วเราก็ถึงวังทรายซีฟู้ดนะคะ ร้านอาหารนั่นเอง วังทรายซีฟู้ดมาแล้วเรามาถึงแล้ววังทรายซีฟู้ดเออ来了วังทรายวังทรายซีฟู้ดว่ะ 拍照เออสวัสดีครับอ๋อ好可爱。
这我们在หาดนพรัตน์ <laughs> หาดนพรัตน์这个拍照นะจ๊ะ跟姐姐啊和姐夫ต่อว้ายปู他走路啊，他走啊。
多。
哦，那么多啊。ปูปู螃蟹走，哇哇哇哇！อืมเดินหยดแยะหยดแยะเลย小心姐姐不干净了。好可爱的姐姐和姐夫来กระบี่玩的，嗯，那个有船，哦， <laughs> 好可爱，好可爱，呃，哇，欢迎欢迎，啊，ขอบคุณค่ะ โอเคฮ่าฮ่า哇，一二三，哇，หาดนพรัตน์เออโอเค那我先拍วิดีโอ一下。哇。น่าถ่ายรูปกันต่อนะคะวิดีโอนะคะ
Family.
เย
我不会bagi tahu.
้ เอ้
Oh yeah，那
เอ้วิดีโอเตอร์อ่า
我们两个，我们两个，我们两个。
我们来个วิดีโอเตอร์วังทรายซีฟู้ดนี่ เป็น东西的光光的啊，那边也可以的。啊，都啊，然后回回来，啊。มาแล้วจ้า เราก็เดินอ่าวนางแลนด์มาร์กกันนะคะทุกคน พาเจเจมาเดิน อืม พาเจเจ เจฟูมาเที่ยวตลาด night market อ่าวนาง night market อืม
这这跑。
<laughs> ปิดถนนมามา แล้วเราก็มาเที่ยวอ่าวนางกันนะคะอ่าวนางในมาเก็ต เห็นไหมเห็นไหม อ่าวนางตา อ่าวนางวิดีโอตาเซให้อ่าวนางกระบี่ อ้าวว้าวอ่าวนางโอ้ อ่าวนาง ไปค่ะอ่าวนางแลนด์มาร์ค สวรรค์ชั้นเจ็ดโรงแรม เอฟเอ็นวิวกระบี่เด้อ
พรุ่งนี้นะ tomorrow
早上
Tomorrow อ่ะ Oh, nice view.
对 Night view
พี่เคยมาเที่ยวนะเมื่อก่อน
哇，很好的。
它没有，它没有，如果它没有云啊，它应该很多星星。
对对对。
你看到有老鹰。
ติดไหมมีท่าไหนดีไหม
嗯。